สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะจ้า มื้อนี้เนาะพี่น้องจ้า <coughs> แอดมินก็ได้เลขมาแล้วเนาะพี่น้องจ้า เลขปู่ชีปะขาวเด้อจ้าเด้อพี่น้อง งวดนี้มีเฮแท้ละพี่น้องจ้า ปู่เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ ปู่เพิ่นให้มาสองคู่เนาะจ้าเนาะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้าเด้อ เด็กอายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยจ้าเด้อพี่น้องจ้า ปู่ให้มาเนาะ ก็เข้าหลายงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า มีคนถูกหลายงวดอยู่ได้พี่น้องเนาะ ตามเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เนาะ ตามแท้ๆแหละพี่น้อง บ่ตามบ่ได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ แอดมินก็ได้นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่สนใจนะจ๊ะเนาะ ก็จดไว้เนาะพี่น้องจ๋า แคปหน้าจอไว้ก็ดีเนาะจ๊ะเนาะ เลขวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะจ๊ะ ปู่ชีปะขาวเพิ่นก็ให้มาเนาะ สองคู่เนาะจ๊ะเนาะ 82 เด้อจ้ะเด้อ 83 เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า คู่แท้ละเนาะพี่น้องเนาะ ทวนอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง 82 จ้า 83 จ้าพี่น้องจ๋า คำว่าตรงก็ตรงเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าไปกลับแน่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จัดไปเนาะพี่น้องเนาะ ผิดถูกบ่ว่ากันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นการเสี่ยงโชคเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ดวงเฮานำเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ดวงเฮาขึ้นก็ได้เนาะจ้ะเนาะ คันบ่ขึ้นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ แอดมินก็ได้นำมาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า ฝากนำแน่เด้อจ้าพี่น้อง ขาดหลายอยู่จ้าพี่น้องจ๋า เนาะพี่น้อง ซับจางซับจางอยู่จ้าเนาะพี่น้องจ๋า อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ให้นำแน่เด้อจ้า ฝากกดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อ แล้วก็กดกระดิ่งให้นำจ้า แล้วก็กดแชร์ให้นำเด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้า แอดมินก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ มีเสียงรถเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินก็นั่งอยู่ระเบียงนะจ้าพี่น้องจ๋า เสียงรถก็ผ่านไปผ่านมาเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีมั่นๆกันสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้เนาะ แอดมินก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า